นาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์จัดตั้งองค์กฐินพร้อมมอบทุนการศึกษาณสำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาจังหวัดสระแก้ว ยังคงเดินหน้าสานต่อโครงการดีๆเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดนาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์ประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เป็นประธานตั้งองค์กฐินค่ะและปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนาเพื่อสร้างสันติภาพสู่สันติสุขทั่วไทยค่ะเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะครบรอบ 4 ปี โดยมีพระอาจารย์สุวัฒน์ สุวัฒโนหลวงพ่อดีเป็นประธานจัดงานค่ะณสำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาจังหวัดสระแก้วนอกจากนี้ค่ะนาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ยังได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสประชาชนและเด็กนักเรียนค่ะในการประกวดวาดภาพระบายสีเรารักในหลวงค่ะและยังมีการแสดงร้องเพลงสดุดีลำไทยค่ะรวมถึงการออกบูธของชาวบ้านค่ะเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยพร้อมกันนี้ค่ะยังได้มอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุและผู้ขาดแคลนอีกด้วยค่ะ
วันนี้นะครับถือเป็นวัน มหามิมงคลนะครับเนื่องในวันคล้ายวันครบรอบวันสวรรคตของในหลวง รัชกาลที่ 9 ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของพวกเรานะครับครบ 4 ปีนะครับน้อมถวายถึงสมเด็จปู่ของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ที่เน้นย้ำก็คือขอให้ช่วยกันในเรื่องของส่งเสริมเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ทรงย้ำนะครับแล้วก็ในเรื่องของชุมชนศีลห้าด้วยนะครับอันนี้เป็นความปรารถนาพระราชปรารภของพระองค์ท่านจากแดนไกลนะครับซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างแผ่ไพศาลนะครับที่ทรงโปรดเกล้าหรือทรงแต่งตั้งให้ผมมาเป็นผู้แทนท่านในวันนี้นะครับก็นำความปรารถนาดีมาสู่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้คิดว่าคงเป็นวันสำคัญที่ดีหนึ่งวันนะครับทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนี้เราถึงแม้จะ มาที่ต่างจังหวัดมาที่จังหวัดสระแก้วแต่เราเห็นเลยว่าเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอันมีความสุขนะครับเมื่อกี้ฟังลูกหลานร้องเพลงถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเราก็ประทับใจนะครับก็เด็กๆทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นนะครับและด้วยจิตใจที่ปรารถนาดีสิ่งต่างๆพวกนี้ได้เคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวความเป็นครอบครัวประเทศไทยชาติก็คือประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องทุกชุมชนทุกเผ่าพันธุ์ทุกภูมิภาคในประเทศนี้นะครับศาสนาก็คือพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติรวมทั้งศาสนาอื่นๆที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในแผ่นดินนี้นะครับรวมไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างที่ผมกล่าวไว้แล้วท่านอยู่กับเราในเรื่องของโบราณประเพณีในวัฒนธรรมราชประเพณีมาอย่างนมนานนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง3สถาบันถือเป็นหลักชัยเป็นหลักสำคัญของครอบครัว คนไทยนะครับ ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ส่งความปรารถนาดีมาถึงทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนณที่นี้ที่สำนักสงฆ์พุทธพัฒนาที่เขาฉกรรจ์สระแก้ว ที่ร่วมเป็นตัวแทนนะครับของพี่น้องปวงชนชาวไทย ที่น้อมถวายความจงรักภักดีแด่ถวายไปถึงพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวพระบรมชนกาธิเบศรภูมิพลอดุลยเดชมหาราชของพวกเรานะครับ ก็ด้วยความซาบซึ้งและขอขอบคุณทุกท่านนะครับ